ใช่เหรอ
บ้า
เฮ้ยมาทำอะไรอ่ะ
มาทำอะไรมึงมาทำอะไร
เฮ้ยวันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มาทำอะไร
มาซื้อถุงยาง
อันนี้
อันนี้แต่งตัวอะไรมาแต่งตัวอะไรมา
นี่เอาน้ำเกลือไปล้างด้วยจะได้สะอาด
แต่จะอาบน้ำ นี่ ไฟฉายจะไม่เห็น
เดี๋ยว
ไป
มาทำอะไรกัน
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยยังไม่ได้ซื้อบุหรี่เลย
อะไรมึงยังไม่ได้ซื้อขนมอะไรเลย
เข้าเซเว่นกันที
เอา ไอ้มึงซื้อสกอร์เขียวให้กูหน่อยดิ
ไปไหนนะทีมเนี้ยมึงจะไปที่ไหน
อะไรนะสกอร์เขียวซอง
จะกองเสียงฟัง
ดู
ที่จะเลี้ยงใช่ไหมคะเฮ้ยมีคน
พี่ขอตังค์ทีค่ะ
มาอาบน้ำมาอาบน้ำมาอาบน้ำไปเร็ว
อาบน้ำ น้ำที่บ้านไหม เดี๋ยวซื้อขนมก่อน กินแก้เครียด
หนาวเปล่า หนาววะ
หนาว สั่นเลยเนี่ย น้ำไปมันเย็น เย็นมากเลย พอละนี่ก็อัดดังเลย
จนกว่าจะถึงรถ
ตลกเลย
จนกว่าจะถึงรถ
อะไรนะ
จนกว่าจะถึงรถไง
ผ่าถึงรถฮะ
กว่าจะถึงรถ
โอ้โหกว่าจะถึงรถ
ใส่ไปด้วยนะ
ถึงเยอะแหละไม่อายใครหรอกขนาดนี้แล้วกูว่าไม่อยู่แถวนี้
นี่เดี๋ยวถามก่อนรีสอร์ทไหนรีสอร์ทไหน อยู่รีสอร์ทไหนคะแนท
ตอนหินแตกอะไรก็ไม่รู้
แนท
เอาไม่เอาตังค์ให้กูแล้วกูจะจ่ายอะไรอ่ะ
น้องแนตตี้ลิงน้อยหันหน้ามาเลยจ้ะ นี่จ้ะแนทจ้า
ไม่รอถ่ายรูปเลยทีเดียว จ่ายตังค์ดิเท่าไหร่พอที่เห็นนั่นแหละ